โอ้โหชิวเอ็มไอเอผม
นี่ฮะ นี่เลย รูโบ เป็นรูปหัวใจด้วย นี่ ชิวแตก หน้ากากแตก ช่องแรมแอร์แตก daylight แตกนะฮะ แตกหมดเลย
โอเค ขึ้นสะพานนะจะเข้าสู่ถนนมิตรภาพ อ่า เอ็ดพันหมอบไปแล้ว โอ้โห โอ้ชิวแตกเลยว่ะ โอ้ตะแบงเหยียบอะไรมาใส่ว่าเมื่อกี้ โอ้ชิวเอ็มไอเอผม ชิวแตก เป็นรูเลยนะ ที่อะไรหล่นมาไม่รู้ครับเป็นแท่งแบบโอ้โหดีนะไม่พลาดเข้าตัวผม ดีที่โดนชิวก่อน โอ้โหช็อตสามดีเลยเมื่อกี้ โอ้ตาแบงค์เหยียบอะไรมาไม่รู้ ลอยเข้ามาเต็มหน้าผมเลยนะฮะ ฟาดเข้าชิวโป๊ะแตกกระจาย แล้วต้องเช็คอะไรนะฮะเผื่ออะไรหลุดมานะฮะ โอ้ ไม่ใช่การล้มเกียร์หลุดอีกแล้วบอก โอ้โห โอ้ย เสียชิวไปโอ้โหอันละสี่ห้าพันนะฮะชิว เอ็ม ไอ เอ เรียบร้อยเลย โอเคช่างมันนะครับ ออกทริปต้องมี อ่าเล็กๆน้อยๆนะฮะดีแล้วที่เราไม่ได้บาดเจ็บนะครับ ดีแล้วที่ตัวไม่ได้เป็นอะไรนะก็อะไรรถเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้นะฮะไม่เป็นไร ถือว่าชิวช่วยรับเคราะห์แทนเรานะฮะถ้าไม่มีชิวผมอาจจะบาดเจ็บก็ได้นะฮะ เป็นรู เป็นรูเลย เรียบร้อยดี เสียดายชิว ชิวแพงด้วย ผมจะเอาตังค์ไหนซื้อแล้วทีนี้ ใครมีชิวมือสองแบ่งปันด่วนนะฮะ เอ็ม อาร์ เอ สงสัยจะได้เปลี่ยนใส่ชิว Shopee Lazada แล้วล่ะ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อหรอกเนี่ยละสี่ห้าพันนี่อันนี้ก็ได้ติดรถมาด้วยนี่ <laughs>
สภาพนะครับ หลังจากที่โดนประแจฟาดนะฮะ สรุปแล้วกลับมา recheck ดูนะครับ ถึงรู้ว่าเป็นประแจ ลอยมาจากไหนไม่รู้ <laughs> นะครับ ไม่ใช่ออกมาจากรถพี่แบงค์นะครับ ก็น่าจะวางอยู่บนถนนแล้วก็พอดีรถเนี่ยเหยียบแล้วยางมันดูดขึ้นมา แล้วมันก็ดีดมาใส่ผมนี่ฮะ นี่เลย รูโบ เป็นรูปหัวใจด้วย นี่ ชิวแตก หน้ากากแตก ช่องแรมแอร์แตก daylight แตกนะฮะ แตกหมดเลย แตกเละ นี่ผมก็ถอดออกมาแล้ว นี่สภาพ รื้อมาแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้รื้อล้างภายในทั้งหมดนะฮะ ก็ มีแผนที่จะแปลงร่างเป็นหน้าใหม่นะฮะ ก็นี่เลย แทนแทน สปอยคลิปไว้เลยนะฮะ นี่เลยแปลงหน้าตัวใหม่ นะครับ ดับเบิลยู เอช บี เค สองพันยี่สิบสอง นะครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆก็ คลิปต่อไปนะฮะผมจะมาทำคลิปแปลง แฟริ่งตัวใหม่ของ ZX สิบ อาร์ นะครับ ถือโอกาสนี้ที่แฟริ่งแตกแล้วก็ได้มีโอกาสที่ดีที่จะได้แปลงแฟริ่งใหม่พอดีนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้านะฮะ เป็นคลิปแปลงแฟริ่ง ZX สิบ อาร์ นะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แฮ่ <laughs>